สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้ครับวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เอาแนวทาง ฮานอยนะครับ 3 รอบนะครับ มาแบ่งปันให้กับสมาชิก FC แฟนคลับเหมือนเดิมเนาะนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับแนวทางของวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับ แนวทางเวลาลงคลิปนะครับผมก็จะได้แจ้งเตือนนะ โอเคนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับผม ในส่วนของผลงานเมื่อวานก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับ แตกอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้แตกฮานอย VIP เนาะทุกคนนะครับฮานอย VIP 3 ตัวบนออก 337 337 นะครับล่าง 07 ล่าง 07 เข้าตัวนี้นะครับ สายรูดนะครับใครรูด 7 เด้งบนล่างนะครับผมใครรูด 7 เด้งบนล่าง ตัวเจาะมาเป็นตัวกลับนะครับ 7007 เนาะนะครับ ก็คือแตก ตัวนี้นะครับผมยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับผมเข้านอย VIP เนาะเมื่อวานเป็นฮานอย รอบสุดท้ายพอดีนะครับผม 3 รอบนะครับพิเศษปกติเลข VIP นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับทุกคนนะครับ นะฮะรอบแรกไม่มาทบ รอบ2นะครับถ้ารอบ2ไม่มาทบรอบ3ปังเลยนะครับผม ในการ ลงทุนฮานอยจะลงทุนแบบนี้นะครับผม รอบแรกมา ตามกฎกติกานะครับ ถ้าใครถือกฎได้ก็ดีไปเนาะทุกคนในการลงทุนนะครับผมรอบแรกมาหยุดเป็นอันดีที่สุดนะครับผม นะฮะรอบแรกไม่มาทบรอบ2รอบ2มาหยุดเป็นอันดีที่สุดนะครับผมรอบ2ไม่มาทบรอบ3รอบ3มา รับทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับผมนะกฎวิธีการลงทุนคือเขาต้องลงทุนแบบนี้นะครับเพราะว่าฮานอยมัดรวมมันมี3รอบ เนาะทุกคนถ้าวันไหนมันไม่มาทั้ง3รอบ นั่นก็ถือว่าดวงเราไม่ดีนะครับผมทุกแนวทางมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมการลงทุนย่อมมีเสี่ยงเสมอไปนะครับผมอย่างไรก็ให้ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับในแนวทางดังต่อไปนี้นะครับผมใครจะเข้ากลุ่มก็กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมนี่คือแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม 12 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้ฟัน 6 รอง 9 นะครับวันนี้ฟัน 6 รอง 9 ครับสายรูดครับรูด 6 รูด 9 ตัวเจาะนะครับเจาะ 63 64 65 67 90 98 97 96 นะครับ3ตัวครับ 963 097 963 097 นะครับผม เน้นครับเน้น 63 เน้น 97 เน้น 63 เน้น 97 นะครับผมอ่ะนี่คือแนวทาง ฮานอยมัดรวม3รอบวันนี้นะครับผม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับไม่ได้การันตีว่าจะถูกหรือผิดเสมอไป นะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นชอบตามไม่ชอบผ่านครับโอเค capture หน้าจอนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอกันหมดทุกคนแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีครับวันนี้ฮานอยขอให้แตกทั้ง3รอบ เนาะทุกคนโอเคเจอกันในคลิปต่อไปนะครับร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ